สวัสดีครับ ทุเรียนต้นนี้ก็ปลูกวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับเนาะ ก็ อยู่ประมาณสองเดือนเกือบสามเดือนแล้วครับ ต้นนี้ เบี้ยพันธุ์ก็ต้นละ แปดสิบบาทครับ เป็นจิ้งกระโดงครับ ส่วนผมมักต้นน้อยครับ ผมเอาต้นน้อยมาปลูกเนาะ ผมว่าหากมันอ่อนดีครับ หากมันงามเนาะ เบี้ยพันธุ์ต้นน้อย แล้วแต่สวนนะครับ แล้วแต่สวนครับ บางสวนเขาก็เอาต้นใหญ่มาปลูกเนาะ ต้นใหญ่ก็ไปไว้ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการรักษาของเขาเนาะ อ่าคลิปที่แล้วผมก็เว้าเรื่อง อ่า หน้าหนาวเนาะ หน้าหนาวหากมันที่ชะงักครับเวลาหนาวจะจัดหากมันที่ชะงักเนาะเฮ็ดให้ใบ ใบอ่าเหลืองร่นเนาะคือระบบหากก็หากินบ่ได้ครับ มันหนาวครับวิธีแก้ก็คือว่าเอาฟางครับฟางหรือเศษหญ้า หรืออ่าพวกเศษวัชพืชพวกนี้เขาอะครับ ปกโคนให้เขาหนาๆครับให้เขามีความชื้นเนาะ เอามาเข้าเรื่องหน้าแล้งครับเว้าเรื่องหน้าแล้งบัดนี้ครับ หน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งเวลาฮ้อนมันฮ้อนจัดเลยครับ เวลาฮ้อนฮ้อนจัดเนาะโดยเฉพาะ ห้าสิบกว่าองศานี่ผมเคยผ่านมาแล้วครับสวนผม หน้าฮ้อนนี่ปัจจัยหลักคือน้ำครับ น้ำต้องพอแล้วครับเด้อ ให้ได้ซุมื้อมันดีครับ ตอนเช้าก็ได้ตอนแลงก็ได้ครับน้ำครับ ให้ได้ซุมื้อแม่นดีแล้วก็เช็คท่อเขาพร้อมครับค่าให้ตอนแลงเด้อเช็คท่อระบบน้ำเขาพร้อมครับว่าน้ำมันร้อนบ่ในท่อครับ เช็คเบิ่งดีๆครับหน้าแล้ง ให้ได้ซุมื้อแม่นดี อย่าเผลอครับหน้าแล้งถ้าเจ้าเผลอเมื่อใดก็คือว่าใบร่วงทันทีครับ หน้าแล้งเนาะ หาฟางหรือหา เศษหญ้าเศษหยังมาปกโคนให้เขาหนาๆครับ ให้เขามี ความชื้นอยู่โดนๆเนาะครับเนาะ หน้าแล้งนี่ควรระวังครับ ถ้าผ่านสองหน้า สองฤดูกาลนี่ไปได้ครับหน้าหนาวหน้าแล้งไปได้ก็คือว่าเรามีประสบการณ์ขั้นหนึ่งแล้วครับ ส่วนมากทุเรียนเรามันตี บ่ตายก็ชะงักครับหน้าหน้าหนาวหน้าแล้งครับ สองหน้านี่ครับสองฤดูกาลนี่หน้าหนาวหน้าแล้งนี่ครับถ้าผ่านไปได้เจ้าก็มีประสบการณ์แล้วครับทุเรียนเขาก็คือผ่านผ่านตรงนี้ไปได้ก็คือว่าปีต่อไปเขาอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้ครับ ก็คือผมเนี่ยครับผมกับมือใหม่กันครับผมก็ผ่านมาแล้วครับ แรกๆที่มันตายก็ตายเพราะหน้าหนาวกับหน้าแล้งครับโซนอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะเออว่าเรื่องโซนอีสานบ้านเฮา ความชื้นบ่ได้ครับโซนอีสานบ้านเฮา เราต้อง ปรับ พลิกแพลงเอาครับเนาะ เอามีเรื่องดีๆเรื่องดีๆความรู้นิดๆน้อยๆก็มาเว้าสู่กันฟังครับโซนอีสานบ้านเฮา เอาคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับเด้อสวัสดีครับ